สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่ธนพรนครน้อย สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะกะ ติดตามกันต่อนะคะเนาะต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะมารับงานไถผานเจ็ดค่ะ มาเมืองกันต่อเลยค่ะ เนี่ยค่ะพาไปเมืองเปรียบกันเลยนะคะผลงานของ JONE DEERE 5065E กับ New Holland TT 4.65เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานนำกันค่ะ ทีมงานเดียวกันค่ะเนี่ยค่ะเอาเบิ่งภาพกว้างๆก่อน นี่แหละค่ะสองคันไถพร้อมกันค่ะ อ่ะเมืองไกลๆค่ะ อันนี้ New Holland ค่ะ โอ้ขี้ดินไงกรุบเลยค่ะ ลงผานเจ็ดค่ะผานเจ็ดของ KK ค่ะ ใบ26ค่ะ คันนี้ค่ะ TT 4.65 เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะเนาะ ฝุ่นหลายค่ะฝุ่นหลาย อู้มาเมืองอีกมุมหนึ่งค่ะมีแต่ฝุ่นเลยค่ะ อู้ จอห์นเดียร์ 5065E ค่ะฝุ่นจีหลายในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ส่วนค่ะ New Holland ค่ะ TT 4.65 เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ รุ่นนี้มีกระบอกซอยยกมาพร้อมค่ะ มีเทอร์โบคือกันกับจอห์นเดียร์ค่ะ ต่างตรงที่มีกระบอกซอยยกค่ะ นี่แหละค่ะ ลงผานเจ็ดขีดินไงกรุบเลยค่ะ ลงให้มึงลงให้พี่น้องมึงเนาะค่ะเนาะ โอ้มื้อนี้แดดร้อนแฮงอีหลีค่ะ โอ้ มันสิปลูกอ้อยค่ะนี่ต้องฟ้าวปลูกแล้วค่ะนี่ย่านดินแห้งก่อนค่ะ นี่แหละค่ะนี่ตัวนี้โตมาใหม่เนาะค่ะเนาะโตมาใหม่ของ New Holland เลยค่ะนี่ ออปชั่นจัดเต็มของเขาเลยค่ะนี่ของ New Holland ค่ะนี่ TT 4.65 Turbo Intercooler ค่ะ ทรงก็งามด้วยค่ะนี่ลางคนเพิ่นก็มักนำอยู่ค่ะนี่ พื้นที่ประมาณ5 ไร่ค่ะ นี่ค่ะ ผลงานของสองคันนี่ค่ะ ตีดินนวลอมหุบเลยค่ะ ผาน7แล้วก็มาลงผาน3ลงผาน3แล้วก็มาผาน7อีกรอบหนึ่งเพิ่นจังสิปลูกค่ะ นี่มาเมืองผลงานของจอห์นเดียค่ะกำลังจะมาค่ะ จอห์นเดีย 5065E ค่ะ คันนี้บูขนาดเลยค่ะ บูเลยค่ะนี่ผลงานกับโอ้ดีคือกันค่ะนี่ของจอห์นเดียก็สุดยอดคือกันค่ะ บ่แพ้กันดอกค่ะรถสองรุ่นนี่ค่ะแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ ก็อาจสิไกลแน่เนาะค่ะเนาะ ฝุ่นค่ะจอห์นเดียอยู่ฝุ่นค่ะ นี่จะพาไปเมืองจอห์นเดียใกล้ๆค่ะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงไปเมืองอีกมุมนึงค่ะ ผลงานสองคันนี่บ่แพ้กันดอกค่ะเมืองเอาโลดค่ะพี่น้องผลงานสองคันนี่ค่ะ เปรียบระหว่างเนาะค่ะเนาะเปรียบผลงานเนาะค่ะเนาะระหว่างสองคันนี่เนาะค่ะเนาะ JONE DEER 5065E กับ NEW HOLLAND TT 4.65นี่แหละค่ะ เปรียบผลงานกันลงผาน7เนาะค่ะเนาะใบ26คือกันนี่แหละค่ะ ผลงานนี่บ่แพ้กันเลยค่ะในความคิดเห็นส่วนตัวของไหลธนพรเด้อค่ะเด้อบ่แพ้กันเลยค่ะ สองยักษ์ใหญ่นี่บ่แพ้กันเลยค่ะ เนี่ยค่ะเมืองเอาโลดค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ติดตามรับชมมาตลอดทุกคลิปค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้เขามาเมืองใหม่นะคะเนาะท่านผู้ชมนะคะเนาะที่เขามาเมืองใหม่ค่ะ ก็ติดตามช่องไหลธนพรได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าช่องไหลธนพรลงให้เมืองทุกมือค่ะรถไถ ทุกรุ่นนะคะ NEW HOLLAND กับจอห์นเดียร์นี่แหละค่ะ กับรถหกล้อค่ะลงให้เมืองทุกมือค่ะศึกษาได้เมืองได้ค่ะเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เมืองนะคะเนาะ ลงคลิปวิดีโอให้เมืองทุกมือค่ะเพื่อเพิ่นบางคนเพิ่นศึกษารถอยู่หารถอยู่ซื้อรถอยู่กะเมืองใดศึกษาได้หวังว่าช่องไหลธนพรคงจะเป็นประโยชน์นะคะเนาะสำหรับผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ ที่มาเมนต์เนาะค่ะเนาะแชร์ประสบการณ์กันค่ะเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณได้หลายค่ะ ก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะFC เนาะค่ะเนาะบางท่านเพิ่น มาเมืองมาติดตามช่องไหลธนพรแล้วเพิ่นก็มาเม่นเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นกำลังสิไปซื้อรถอยู่ เพิ่นกำลังสิไปเมืองรถ NEW HOLLAND TT 4.65เนาะค่ะเนาะก็ดีใจนำเด้อค่ะก็เลือกๆเมืองเอาเด้อค่ะเด้อ มันก็ดี ดีทุกรุ่นแหละค่ะแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ช่องไร่ธนพรเป็นประโยชน์ต่อคนเมืองดึกคือกันเด้อค่ะนี่เพิ่นมาเมืองแล้วเพิ่นก็ตัดสินใจซื้อรถเนาะค่ะเนาะเพิ่นมักเพิ่นว่าเพิ่นมักนี่มักหลายเนาะค่ะเนาะFC จากหนองบัวค่ะเพิ่นมักหลาย New Holland TT 4.65นี่ค่ะเพิ่นว่าเมียเพิ่นก็มักนำค่ะเพิ่นก็เลยสิตอนนี้เพิ่นใส่สีส้มอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นใส่ส้มอยู่เพิ่นก็เลยสิไป turn เอาค่ะไป turn เอา คันนี้แหละค่ะ New Holland TT 4.65 Turbo Intercooler ค่ะเพิ่นว่าสิไป turn เอารถรุ่นนี้ค่ะ เพิ่นก็สอบถามมาในเมนเนาะค่ะเนาะว่า รุ่นไหนดีครับเพิ่นก็อยากรู้นะคะเนาะก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่คนมักแต่ว่าในความเห็นส่วนตัวของไร่ธนพรแล้วก็รถคันนี้เป็นรถของไร่ธนพรเองค่ะไร่ธนพรซื้อคันนี้มาค่ะก็เหมาะสมกับการใช้งานแหละค่ะ จอห์นเดียร์ห้องหาก็ดีค่ะเหมาะสมกับการใช้งานในไร่คือกันค่ะ ยกหางปลูกได้ยังไงรุ่นนี้เพิ่นมีกระบอกซอยยกค่ะของ New Holland ค่ะ เฮาซื้อมาเฮามาใส่งานอ้อยงานมันได้สบายเลยค่ะปลูกอ้อยได้สบายเฮาไปรับจ้างได้พร้อมค่ะคือไร่ธนพรนี่แหละค่ะ รับจ้างเพิ่นนำค่ะ เฮ็ดของเจ้าของนำค่ะ กับทีมงานนี่แหละค่ะสองคันซอยกันค่ะ จอห์นเดียร์กับ New Holland ค่ะเปรียบเทียบกันแล้วในการเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะตามที่เมืองทุกมื้อเนาะค่ะเนาะลงให้เมืองทุกมื้อแม่ค่ะ กับบ่แพ้กันค่ะรถสองรุ่นนี้บ่แพ้กันเลยค่ะ บ่แพ้กันเลยค่ะ บ่แพ้กันในคุณภาพนะคะ แรงคือกันรุ่นเดียวกันห้องหาคือกันแค่คนละยี่ห้อซื่อๆไหมค่ะ ติดตามได้เด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ที่เขามาเมืองใหม่ค่ะยินดีต้อนรับเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเมืองมาติดตามเนาะค่ะเนาะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ เมืองรถไถแล้วกับเปรียบเทียบผลงานรถไถสองคันแล้วก็ พามาเมืองอันเพิ่นตัดอ้อยอยู่ข้างๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นตัดอ้อยพันธุ์ค่ะ เพิ่นตัดอ้อยพันธุ์ค่ะข้างๆเลยค่ะเพิ่นตัดอ้อยพันธุ์มาปลูกแปลงนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะผลงานของจอห์นเดียร์กับ New Holland นะคะเด้อ ลงผาน7ค่ะ นวลอุบหุบเลยค่ะนี่โอ้แน่นอนของเพิ่นอีหลีค่ะ มาค่ะสิพาไปเมืองเพิ่นตัดอ้อยพันธุ์ค่ะ ปิดคลิปแล้วค่ะเนาะปิดคลิปกับการตัดอ้อยพันธุ์แล้วกันค่ะคลิปนี้ค่ะ เอาเพิ่นคือสิเมื่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นมานั่งอยู่นี่ นี่คนเพิ่นตัดอยู่ก็มีค่ะ เพิ่นตัดอ้อยพันธุ์ค่ะแถวนี้นะคะแถวนี้ก็อยู่คูเมืองค่ะบุรีรัมย์นี่แหละค่ะ อ๋ออันนี้เพิ่นบ้านหนองนางดำค่ะเขตโคราชค่ะเพิ่นตัดอ้อยพันธุ์กะ วันละ3 บาทค่ะ อ้อยพันธุ์ถ้าเป็นอ้อยเขาโรงงานเพิ่นอ้อยสดก็2.50 บาทค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นกองไว้ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะกับ ผู้ชมที่คอยติดตามรับชมมาตลอดค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะติดตามกันได้ค่ะ เนี่ยค่ะมาหากันแล้วค่ะรถสองคันนี้ มาไถใกล้กันแล้วค่ะ แล้วแล้วค่ะ ไถซอยกันแป๊บเดียวใกล้แล้วแล้วค่ะ ก็ติดตามกันต่อในคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าไถแล้วแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมมาตลอดค่ะ